เอาได้ไหมเราทำอะไรเอาสัตว์เลี้ยงเหรอ จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะผมว่า แต่ว่า นี่ไม่ได้นะไออะไรวะเสียงเกมแบบฟังไม่ได้เว้ยเอาเลยกูเสียตังค์อีกแล้ว พลังงานโอเค พลังงานอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปดิ ไปรถไฟลูกก็ ทำไมมีแค่2ล้อวะ แล้ว โอ้ได้ไกลแค่นี้เองอะ500 500กระดุม ไก่แดงไอ้สัส นกไม่ใช่ไก่นกนกสีแดง โอเคเรากดที่เลี้ยง กดแล้วลูก กดก้อนแล้วโอ้ เราเก็บพลังงานเก็บอะไรก่อน เอาแบบพลังงานไว้เยอะๆเพชรด้วยแล้วเก็บเพชรไปเก็บไปก่อน อันนี้ไม่มีอะไรทำตอนนี้ เก็บพลังงานไปเลยไปอย่างเร็ว เท่าไหร่ 1,700เลยเหรอ นี่มันกระเด็นไปถึงเท่าไหร่ 3,600 3,600โอเคเราได้ ไม่ได้มาเยอะนะ แล้วนี่เราจำเป็นต้องเก็บด้วยว่าเอาเก็บด้วยมันเป็นค่านี่ของสัตว์เลี้ยงเราเห็นไปดูข้างล่าง อันนี้58 Robux ไม่ Roblox เนี่ย Robux แล้วไปสุดนู่นโอ้โหอย่างไกลอ่ะใครจะไปถึง 5,000 แล้วพลังเราเพชรก็สำคัญด้วยเอ้ย5,000เดี๋ยวเราลองดูอีกรอบนึงดิ ไปลูกก็ ไปให้แรง เทอร์โบมาให้เต็ม467สายฟ้า ไป ไป กระโดดไปไกลลูก 4,000 เลยวะ โอเค 50,000 ไป 5,000 5,500 ได้อยู่นะ 5,500 นี่เท่าไหร่วะ41คนไม่น้อยว่ะ พลังคูณ5มหากาพย์ นี้พลังคูณ10ตำนานเอา ไก่แดงผมดีกว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่วะเรากดไปก่อนเอาสัตว์เลี้ยงเราให้มันเต็มตัวก่อน อย่างน้อยมันตัวกากมันก็ช่วยเราได้นะ สามัญอีกแล้วอุ้ยมหากาพย์กระต่ายดำ รอบนึง จะได้ของดีไหมระดับตำนานหน่อย ของไม่ดีแล้ว ต่อไปอีกรอบหนึ่งดิ โอเคไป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  ปุ้งปุ้งปุ้งเทอร์โบ ไป 3,000 กว่า 1,000 5,000 ปุ๊บไปขึ้น 6,000 เลยวะ ไกลสุดคือ100,000ตอนนี้เรายังไม่ถึงหมื่นเลย โอเคแล้วเท่าไหร่7,000 7,100ขอตัวโหดเฮ้ยไข่เหมือนสามัญเลย ได้มหากาพย์ เดี๋ยวใส่ เอาอุปกรณ์แล้วมันใส่ซ้ำได้ปะ ซ้ำได้ อ๋อนี่คือต้อง ใส่สูงสุดได้4ตัวของเราพร้อม4ตัวเดี๋ยวเราเก็บไปนี่ไปด้วย ตัวเลยอ่ะ ตัวเราเดี๋ยวเราเก็บไปนี่ให้ได้เยอะก่อนแบบ รอบหนึ่งให้ได้10,000ป่ะจะถึงหรือเปล่าดูอ่ะเอ็ดตังข้างล่าง14,000อ่ะชุดคนนี้ก็สวยดีนะ กด 5,000 ไปเรื่อย ตัวดีๆระดับตำนานอ่ะ ไก่ตำนานมา สวย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือสีลุ้งเนี่ย ข้างบนไอโอกาส drop 2% ไก่ตำนานเหรอ ไม่เอาลูก น่าได้รอบสุดท้ายแล้วจะได้แต่รูปไข่เป็นรูปหินปกติ โอ้ยถอดอันนี้ก่อน ใส่นกสีแดงเข้าไป ตัวแล้ว เฮ้ยไอ้นี่คูณ2เลย เก็บไปเยอะเก็บไปเยอะ โอเคเอ้ยมีเพชรนี่ทำอะไรได้ปะเพชรม่วง รู้เหมือนกันนะทำอะไรได้ ลองพุ่งมานี่เลยถึงไหน ไปเลย โอ้ล้อเป็นตัวนี่มาหมุนให้เลยอะ น่าสงสารจัด โบด้วยลูก นี่แหละไปให้ไกลที่สุดลูก ลงจอดไม่ดีอีก คือผมต้องคุมอ๋อมันคุมลงจอดได้ไหม A กับ D ไหมแล้วกด W ค้างไว้ด้วย อย่า ไปแบบนั้น อย่า ลงจอดดีๆ เท่าไหร่20,000สถิติใหม่มา20,000เลยว่ะ พอ ก่อนที่มันจะรีเซ็ตพลังเราค่อย กลิ้งลงไปเลยพุ่งไปพุ่งไป เทเบิล เรากด A กับ D ไปพยายามควบคุมนะ ให้มันลงจอดดีๆแล้วเราโดนหักเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ กดมันเอียงขวาให้กด A นะ เอียงซ้ายให้กด D กด A A ครั้งโอเค เท่าไหร่ เท่าไหร่27,000 28,000 29,000โอเคเวลาจะหมดแล้ว40วิ เราต้องพุ่งลงไปก่อนเว้ย โลกใหม่กูยังไม่ไป โอเค โดนรีค่าพลังแล้ว ปึ้งเท่าไหร่ ตอนนี้ 19,000 20,000 21,000 กระเด็นอีกครั้งหนึ่ง 5 26,000 ครั้งหนึ่ง 8 29 30,000ว่ะ 31,000 32,000เจ็ดโด ได้ 32,000เลยว่ะ 30,000เลยเหรอ ไปโลก2ก็ได้นะ โลก1กูยังไปไม่สุดเลย ตัวนี้ไม่ขายให้สุ่มด้วย 25M 8M 500,000 5,000 เอ้ยเราสุ่มไปนี่ดีกว่า เราจะได้อยู่2รอบข้ามไปเลย ได้อะไรโอ้โหมาหน้าไอ้สัส ก็ไม่ให้ตัวกูดีๆไหม ขอระดับตำนานลูกอุ้ยระดับอะไรอ่ะโอ้สามัน ทำไมวะอันนี้ก็ให้แต่ให้แต่กันเติมอยู่เนี่ย การตั้งค่าเราปิด อ๋อเองโอเคมีเวลา4 นาทีอ่ะ ที่มันจะไอ้เนี่ย จะรีค่าพลังอีกรอบนึง แต่เมื่อกี้มันยังปิดเสียงเกมได้ นี่เท่าไหร่อุ้ยพลัง20ไปบาทเดี๋ยวเราถอดไอ้พวก5ออก พลังมันดีกว่าระดับตำนานผมอีก ใช่แม่งดีกว่า จัดเลยอะ ไปเลยลูก เทอร์โบพร้อมชี้อัดไปเลย วันนี้เท่าไหร่อ่ะ14 15นี่คือ หลักหมื่นเนาะ พลิกกลับมา 30 30คือ30,000เว้ย36ดูได้จะถึง40ป่ะ40,000อะ ถึงเว้ย40,000เว้ย โอเครอบต่อไปเราให้ถึง50,000เลย จะเก็บไอ้นี่ให้เยอะๆก่อน อีกรอบนึงแล้วก็ สุ่ม3กับ3ครั้งรวดก็ไปด้วย ไปเลย ไป โอ้ โห โอ้นี่เป็นโลกอันนี้น่าจะโลกหนึ่ง พลิกไว้พลิกไว้อย่าให้ไปไหน ลอยสูงจัดอะ ปึ้ง ที่20 30กว่าละ โอ้แล้วลูกผมหมุนรัวๆ พลิกกลับมา4 53,000 54,000 55,000โอเค ตอนนี้สุดที่55,000ไว้บันทึกใหม่ ขอเก็บสักนิดนึงไปเลยดีกว่าวะ ไปเลยลูกพ่อ เลยนะแล้วโอ้โห ล้อฟรีด้วยเมื่อกี้ ไป โดนรีค่าพลัง 60,000 บวก 10% ด้วยเมื่อกี้เราลงจอดดี 14,000 สถิติใหม่เลย 64,000 เนี่ย เราดูไปจะได้ไหม3ตัวเราได้มาตัวไหนให้ประโยชน์บ้าง ตัวนี้ต้องสงสัย ดีกว่าไก่ผมนิดเดียวเอง ก่อนแล้วกัน ถ้าเราเก็บ ออกง่ายเหลือเกินเมื่อกี้มือไปโดน ไอ้ Roblox นี่ก็ให้กูเติมตลอด ผมว่าผมสุ่ม500,000ดีไหมปะ แต่500,000ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวคุ้มเปล่านะยากมันดีกว่าระดับตำนาน ระดับตำนานสัก หรือมหากาพย์ก็ได้ ให้มันได้แต่ตัวเดียวอะ มหากาพย์ก็ได้อะ มหากาพย์มหากาพย์แนวตำนานหรอกมหากาพย์ บังคับอยู่บังคับอยู่เตรียมลงจอด30กว่าเลยนะรอบนี้ตกเยอะ รออยู่กลางอากาศนานจัด ลุ้นเท่าไหร่ ลุ้น 60,000 ป่ะ ถึงหรือเปล่าเอ้ย 60,000 แล้ว 15ลงจอดดี 10% 7 จอดดีบวกอีก 10% ตอนนี้เราได้โบนัสเพิ่ม 20% แล้ว 77เหรอ ได้ตังมา แถมนะบวกโบนัสไปด้วยอะ พอเราสุ่มไปเราน่าจะได้แต่ตัวเดิมๆไม่ใครไปแล้ววะ ลอยสูงมันเสียเวลาด้วยแต่ตอนที่มันลอยสูง บวกอีก 10% ไหม ตอนนี้เอาแบบลงจอดให้ดี วันนี้ จอดไม่ดีเท่าไหร่วะ ตอนนี้ไม่ถึง 70,000 เหมือนเดิมด้วยปะ ไม่ ลบเลยเหี้ยเหลือ เท่าไหร่ อันนี้ไปไม่ถึงอ่ะมันลงจอดดีเกินหรือเปล่า อันนี้มีชื่อด้วยเหรอไม่มีชื่อด้วย ไป ลงไม่ดีแล้ว ที่นี่ไอ้นี่มันลอยอยู่นาน โอเคอันนี้ถือว่าลงดี กี่เปอร์เซ็นต์ได้ โอ้โห ยังเป็นนิดเดียว เดี๋ยวจะได้เป็นแสนนะ ได้เป็นแสนนะ 90,000 อะ 90,000 94,000 94,000 แสน ขอสุ่มหน่อย ไข่ภูเขาไฟ ระดับ สามัญ โอ้ย ถ้าเราได้ตัวสามัญตัวนี้มาอีกสักตัวหนึ่งน่าจะแบบ 200,000 ได้สบายนะผมว่า ไม่ใช่น่าจะ 200,000 สบายนะโลก2เราถึง 200,000 แล้ว มัน 20% แล้ว มันจะเริ่มมานับใหม่เป็นรอบเป็นรอบนะ เดี๋ยว 240,000
Yes!
พลังงาน 62,000 เลยได้ 240,000 ก็สูงเกินบางทีอ่ะ 200,000 ขอโบนัสหน่อยโบนัสหน่อยจริง ได้โบนัสมาก โบนัสไม่ได้ 300,000 โอ้โห หมดเกิน โอ้ไม่ได้โบนัสอีกแล้ว ได้โบนัส 10% ยอด เดียว ได้ทุก ได้ 10% เว้ยแสนยัง ได้รอบนี้เขาได้ ไม่ได้อะ 197,000 ว่ะ รอบนี้มาไกลจัด ซื้อเลยครับซื้อเลย ก็ได้อีกเฮ้ย
Oh my god!
มหากาพย์ My God มหากาพย์มาทุกคน130ตาจิไหล โอ้ไหนลองไปดูดิ เอามาสุ่มรอบนึงอ่ะ จะได้มหากาพย์อีกรอบนึง ไปเลยลูก เลย ได้โบนัส 10% ขออีก 10% 10% ได้แล้ว ได้แค่20เอาแค่10ลบไป10ด้วย ได้มา 600,000 นี่คือเท่าไหร่นะ8 ล้านเหรอ ไม่สุ่มหรอก อากาศอีกไหม สามัญมา ตัวสามัญเราเต็มแล้วปะซื้อของเฉยเลยสามัญเราเต็มแล้ว ไม่ตัวนี้เอาออกพอดีโอเคแล้วก็สามัญตัวนี้ แล้วไอ้พวกนี้เราทิ้งได้ปะ กระเป๋าเรามันเก็บได้50ตัว ถ้าจะทิ้งลบยังไงลบ เลือกรายการที่จะลบ ลบลบลบออกเลยตัวกากๆเนี่ย100,000แล้ว100,000ผมว่าเราสุ่มเราน่าจะได้สามัญมารัวๆมาหาอากาศหรือว่าหายากน่าจะมายากผมว่า หมื่นแล้วตอนนี้โบนัส ไม่โดนนะ รอบนี้ต้องลงให้ได้ จะเอา600,000จะเอา600,000จะสุ่ม2รอบ ไม่ได้โบนัส โอ้ 2เลย 100 562,000มาเวลาจะหมดแล้วไปได้อยู่ได้อยู่ วิ่ง วิ่งไปเลยแล้วก็ ไปพ่น ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้พลังงานเหลือ 97,000 แล้ว ไม่ได้ ผมว่าสูงสุดน่าจะได้แค่500,000นะผมว่า500,000 500,000 โบนัสมันก็ไม่ให้ผมเลยนะ500,000แล้วแหละโอ้โหลบ ไม่ได้โบนัสไอ้สัตว์เอ้ย 558,000ว่ะ อ๋อสตาร์ทรอบสุดท้ายแล้วจะไปแล้ว สามัญเหมือนเดิม EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับให้เล่นแมปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็เรื่องการตัดต่อหรือเรื่องการพูดก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายครับผม